สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาช่อง Preme Girl นะคะ วันนี้นะคะเฟรมก็ เป็นเหตุการณ์ที่แบบเร่งด่วนมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งเฟรมนะคะกำลังจะไปเล่นแอปแอปหนึ่งนะคะ ที่แบบเหมือนปัดดูรูปแบบวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ซึ่งแบบถ้าเราจะพูดแบบค่ะสวัสดีค่ะค่ะอะไรเงี้ยคือแบบถ้าเขาสังเกตหนวดเราก็คือแบบ ใช่เหรอวะมันใช่เหรอวะมันใช่เหรออะไรเงี้ยค่ะทุกคนฉันก็เลยแบบไม่มีความมั่นใจนะคะ ก็เลยจะมาแว็กหนวดนะคะ ทุกคนคือฉันมีแผนว่าตอนเปิดเทอมอ่ะจะแว็กหนวดแว็กขนแขนขนขานะคะ คือเอาออกหมดเลยนะคะ ซึ่งก็ ยังไม่ได้แว็กนะคะ ตอนนี้ก็คือจะรอเวลาประมาณใกล้ๆจะเปิดเทอมนะคะ แล้วก็จะแว็กเผื่อแบบขนมันเกิดเร็วอะค่ะทุกคน ซึ่งก็จะมาแว็กแค่ตรงหนวดก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยว ลืมกระจกแป๊บนึง ค่ะฉันได้กระจกมาแล้วนะคะ ซึ่ง แอบตลกนิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> คือมันมีกระจกตัวหนึ่งที่แบบ ฉันใช้ประจำนะคะ แต่มันหาย ฉันก็เลยต้องใช้ <laughs> ซึ่งแว็กที่เราจะใช้นะคะ ขอไม่บอกแล้วกัน เพราะว่าไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ เป็นแบรนด์ตัวหนึ่งแล้วกัน เนาะเผื่อใครเห็นก็ช่างไปเหอะนะคะ ไม่เคยแว็กแล้วกลัวมาก ตอนนี้คือล้นมากค่ะทุกคน เพิ่งไปอุ่นมานะคะ แช่ตู้เย็นไว้นะ ตั้งตรงไหนดีล่ะ ไม่ตั้งไม่ได้แก พอได้อยู่ พอได้อยู่ โอเค สู้ชีวิตมาก ทุกคนคือทำใจไม่ได้ถูกต้อง คือคิดไหม คือฉันมีหนวดตั้งแต่ป.4 อะค่ะ แล้วแบบมันเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเราจนแบบ เราแบบถ้าในวันหนึ่งเราคิดถ้าแบบเราไม่มีหนวดขึ้นมาทำไง คือเรามีตลอดอะค่ะทุกคนแล้วแบบอยู่ๆจะไม่มีมันก็แบบแปลกๆเนาะ โอเค มา คือเป็นนะคะไม่ได้กลัวเจ็บนะคะ แค่แบบ มันไม่ชินอะ แวะกินได้นะคะทุกคนเพราะว่ามันไม่อันตรายนะคะ แว็กตามแนวขนแล้วก็ดึงย้อนกลับขนนะคะ นี่เราบอก พร้อมยัง ไม่พร้อม ไม่พร้อม ฉันไม่พร้อม คือ ตอนนี้ฉันยังไม่แว็กอะคือมันไม่กลัวเจ็บ แต่ตอนนี้กลัวเจ็บ ไม่ได้นะ หนึ่ง ลีลาเวอร์คือไม่กล้าดึงออกเว้ย ลีลา มันไม่ออกว่ะแก โอ้โห ออกทั้งรากทั้งโคนเอาใหม่แปลใหม่ <laughs> ใครบอกว่าไม่เจ็บ เจ็บมาก แต่แบบมันพอทนได้แก หนึ่งสอง มันไม่ออกอ่ะทุกคน ทำไงดีอ่ะ มันลีลามาก มันเริ่มเห็นทรงแล้ว วิแว็กหวานมากโดนปากแล้วเมื่อกี้ หรือว่าเราแปะน้อยเกินไปทุกคน ใครบอกว่าไม่เจ็บ มันเจ็บนะ อ๋อ ฉันลืม เอาแป้งมาโรยก่อน มันจะได้แบบไม่มีความเหนียว ไม่แบบเหงื่อนะทุกคน ไปละ แล้วทำไปตั้งนานนะเพิ่งนึกออก จนได้แบ็คแล้วว่า เลือดซิบเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวแป้งปากแป๊บนึง ทั้งสองข้างเลยนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าในบ้านฉันมันร้อนไง มันร้อนมันก็เลยแบบมีเหงื่อนะคะ ไม่ รอบนี้ต้องหลุดหมด ไม่ไหวแล้วนะ ถ้าแบบหลุดแบบทีละนิดทีละนิดไม่ไหว เจ็บ ให้ดู มันไม่ค่อยได้ว่ะแก ทุกคนคะดูข้างนี้ สะอาดใสแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวดูข้างนี้นะคะ พอเราแว็กเสร็จนะคะ เฟรมก็จะใช้เจล นะคะ ในการป้ายนะคะ ห้ามทาครีมเด็ดขาดนะคะ จะไปอุดตันเนาะ ดูเดิมไม่ออกอยู่แล้ว ทุกคนคะ คือฉันจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เอา แว็กไปแช่น้ำแล้วนะคะ แว็กที่ใช้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นแล้วนะคะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมา เปิดหน้าแล้วก็เอาเจลนะคะ ทาค่ะทุกคน ตื่นเต้นมาก หนึ่ง สอง สาม มันแปลกมาก อุ้ยแปลก อย่างนี้ไม่ได้ไหมมันแปลกๆค่ะทุกคนมัน เดี๋ยวเจลแบบร้อนนะมันออกมานานแล้วไง ได้ไหมคะทุกคน เหมือนแบบชะนีไหม ฉันรู้สึกว่ามันไม่แบบ มันแบบ มันไม่ใช่ feel ผู้หญิงอะแก มันไม่แบบมันไม่ได้อะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปที่เป็นนะคะ จะขอแบบทำคอนเทนต์นะคะ กับคนในแอปนะคะ มาดูกันว่าจะได้ลงคลิปไหมนะคะ เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนดู บ๊ายบาย